หน้าฝนนี้เที่ยวไหนดีที่เชียงใหม่ อุ้ยตัวน้อยอุ้ยน่ารัก
ในนี้มีช้างกี่ตัวมานับพร้อมกันนะคะ
อู้เย็นจังเลย ดูน้ำซึมเข้ามาอย่างนี้นะ เนี้ยค่ะ
เอ๊ะดูเหมือนจะแอบติดให้ดูพี่เขา
อ่ะดูเหมือนจะ
ขิดไม่ขิด
ช้างมาหาเราถึงที่ห้องค่ะ
โอ้ไก่นำมาก่อนแล้วค่ะ มาแล้ว มัมมัมมัม
หมีเที่ยว
โอ้โห
เมื่อกี้เสียงอะไร
เหมือนมาเป็นเนื้อ
ยังไง
เนื้อออกหรือเปล่า
ไม่ออก
แต่กินนะ
สวัสดีค่ะหมีเที่ยวค่ะ ก็อยู่ที่เชียงใหม่อยู่นะเจ้า
ตอนนี้เรามาถึงที่พักของเราในคืนนี้ก็คือ
เดอะไฉไลออคิดเป็นยังไง
ออคิด ดี
ยังไง
ดี
มันเป็นยังไงล่ะ
มันร้อน
แล้วเขาล่ม
เออเขาลม
ร้อยยังหายร้อยยัง
หายร้อนเลยเย็นชื่นใจ
โอเค ก็คือที่ The Chai Lai Orchid เนี่ยเป็นทั้งคาเฟ่ที่พักที่เล่นน้ำที่ให้ดูช้างให้เล่นกับช้าง เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คองเช็คอินกันก่อนนะคะที่ The Chai Lai Orchid เนี่ยอยู่กลางป่าเลยดูที่พักกันว่ามีอะไรบ้างไปเลย
I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. It was
โอเค Welcome to ไฉไล ออคิดค่ะ
of two thousand two. Ooh.
เราข้ามสะพานมาแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีคาเฟ่ The Chai Lai Orchid อยู่ ถ้าไม่นอนพักที่นี่ก็สามารถนั่งเล่นนอนเล่นเดินเล่นได้นะคะ
มีอาหารให้ด้วยเนาะ
อาหารมีจุดถ่ายรูปต่างๆ เหมือนเขาเตรียม welcome drink ให้เราแล้ว
เออนี่แหละที่ต้องการ
ไปค่ะ
Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sing songs we
มาค่ะเรามาห้องพักกันแล้วนะคะ นี่ห้องพักของเรานะคะ เดี๋ยวโชว์ก่อน เราได้ห้องพักหมายเลขอะไรคะคุณนิดหน่อย
หมายเลขสิบสามห้องพักของเรานะคะเป็นแบบ particle room นะคะ สามารถนอนได้สองท่าน แต่ในเมื่อเรามาสามคนเราก็จะนอนสามคนค่ะ เตียงเสริม ห้องในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท เมื่อบวกกับเตียงเสริมนะคะ ราคา สามร้อย บาทกลายเป็น สองพันหนึ่งร้อย บาทหารสามได้เท่าไหร่คะ
เจ็ดร้อยบาทค่ะ
คุณครูคณิตศาสตร์จะต้องภูมิใจแล้วเรามาดูห้องพักโดยรวมกันดีกว่าค่ะ
เจ็ดร้อยบาทนี้พร้อมอาหารเช้านะคะ
พร้อมแล้วก็พร้อมตัวดิฉันในการบริการนวดให้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นส่วนของเตียงนอนนะ
ค่ะสามารถนอนได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
นอนได้ค่ะ มาค่ะหลังจากที่เราหัวโขกนะคะ
แต่เรายังอยู่รอด
นึกว่าจะได้ไปโรงพยาบาลแล้วนะคะ จริงๆอ่ะที่นี่มันมีไฮไลท์เดี๋ยวตอนเช้าได้รู้กันนะคะบอกเลยว่าสวยน่ารักร้อนๆแบบนี้เราน่าไปเล่นน้ำเนาะไปล่องแพกัน
ได้ ได้
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปล่องแพกันดีกว่านะคะขอเปลี่ยนชุดก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ร้อนไม่ไหวแล้วอยากจะ มาค่ะเราเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะตอนนี้นะคะเรากำลังมารอเพื่อที่จะไปล่องแพกันค่ะแต่ว่านี่ อ้าวหัวช้างไว้ไหนอะ
น้อง friendly มากเลย
ตอนนี้อากาศก็กำลังอบอ้าวนิดนึงนะคะวันนี้มาในนี่กางเกงช้าง
อยากลงน้ำไปเล่นน้ำก่อนนิดนึงได้ไหม
ได้ป่ะเดี๋ยวลงน้ำก่อน ว้ายมาแล้ว
ตัวนี้คือชื่อ
ชื่อสายลาย
จำได้เพราะมีสายกลางหัว ในนี้มีช้างกี่ตัวมานับพร้อมกันนะคะหนึ่งสอง สาม
แต่ช้างที่นี่บอกเลยเลยบอกเชื่องกว่าที่ไหนๆที่เคยไปมาอันนี้คือเจอคนปุ๊บเราวิ่งมาหาวิ่งมาแล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายอย่างเงี้ยน่ารักมาก อู้เขียวดังมากฟันไม่หักเหรอ
โอ้ย
แขนมึงก็หักแบบนี้แหละ
โอ
อุ้้ย
ได้ลูกกับช้างไปบ้างยัง
ได้เยอะมากเลยตะกี้แอบมาถ่ายแล้วรอบนึง
ไปหน่อยได้ยังลูกกับช้าง
ยังเลยอีแบร์ไม่ถ่ายให้หนู
อ้าว
ที่เนี่ยช้างคือไม่มีรอยแผลเลยอะปกติบางที่เราจะเห็นว่าตะขอทับใช่ปะแต่เนี่ยไม่มีรอยแผลเลยเหมือนเขาเลี้ยงด้วย
อืม
เอาอีพี่ไปแล้ว
แบบรักจริงๆ
อืมสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นี่ตรงนี้มันมีชิงช้าอยู่ไปนั่งห้อยขา
นั่งชิงช้ากันไหม
I always fall head first when I'm with you.
น้ำเย็นมากเลยอ่ะ
I never think before.
อู้อุ้ย เย็นนะ
เย็น มาค่ะระหว่างที่เรามารอไปล่องแพนะคะเราก็มาเรียนรู้วิธีการทำยาของช้างนะคะทำให้น้องช้างกินนี่เห็นไหมมีอะไรบ้างเอ่ยข้าวมะขามเปียกเกลืออ้อยผักเนาะ
ใช่แล้วก็กล้วย
แล้วก็กล้วย
ช้างเขากินเยอะใช่ไหมคะวันละสองร้อยกิโล
ค่ะ ค่ะ
แล้วบางทีเขาจะปวดท้องท้องไม่ดีแบบนี้
อ๋อ
อันนี้จะช่วยให้เขาถ่ายง่าย แล้วก็ช่วยตาให้หันดี
อ๋อ
เราจะมาใส่
แล้วก็ตำ
ตามเลย
ตำยากินเองสูตรของแบรนด์เองออนลอ
ยาให้ช้างค่ะ นี่นะคะตำเสร็จแล้วได้แบบนี้โอ้ อ่ะหนูหนูแม่รู้ว่าหนูหิวนี่ละอยู่นี่ตัวเล็กโอ้ยตาเหลือกเลยลูกอ่ะเดี๋ยวก่อนนะลูกอ่ะ นี่ หมดแล้ว
บอกสิบอกมันเออบอกมัน
นี่ไงนี่เดี๋ยวมีพี่เขาให้กินนี่
Sinking deep underwater. Maybe it's harder.
ให้ยาน้องเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปล่องแพกันดีกว่าเพราะตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะล่องแพ
เราพร้อมเปียก
ไปค่ะเจอกันล่องแพ
Over it. Or maybe just lovers, cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless so no one can hear us. You're throwing the pillows to the floor. Now put your
ถึงแล้วแต่เราจะเริ่มต้นจากการตัดไม้ไผ่แล้วก็ต่อแพกันก่อน
ไม่ใช่ค่ะตัดไม้ทำลายป่าไม่ดี
ต้นไผ่เขาปลูกเป็นเศรษฐกิจโนเป็นพืชป่าไม้
อ๋อเหรอ I'm so sorry นะ I don't know นะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะล่องแพไม้ไผ่นะคะไปอย่างที่พักของเรากันนะฮะจริงๆที่แม่วางเนี่ยเขาดังเรื่องล่องแพไม้ไผ่มากนะร้อนๆอะไรเงี้ยมาล่องแพไม้ไผ่กันนะฮะช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนแต่ทำไมไม่รู้น้ำน้อยต้นไม้น่าจะซึมซับน้ำดีนะฮะไม่ปล่อยให้น้ำฝนลงน้ำเลยวันนี้ช้างเยอะด้วยว่าเปล่า
Yeah, body too. And baby, please don't think I run away from you.
ที่เขาเอาแพมาเทียบท่าแล้วเราไปล่องแพวันนี้ก็คือมีคน คอยพายให้
หลายๆคนถามว่าแบร์มีปัญหาอะไรตอนนี้แน่นอนค่ะแบร์มีปัญหาเรื่องกลิ่นเท้าค่ะทุกคน
รองเท้ากัน
รองเท้าอมน้ำยิ่งกว่าคือมันแห้งช้าแล้ววันนี้จะใส่รองเท้าลงน้ำบอกคนที่นอนด้วยเลยว่าเตรียมตัวไปค่ะลอง
บัวแดง
เย็นเอออ่า
ปกติเราจะต้องแบบพายเองอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบนี้เราเป็นแบบนั่งกินบรรยากาศอย่างเดียวเลย
โอเคโอเคนี่นะคะมีพี่ออฟกับพี่อาตูนลงบ๊ายบายนะคะ
ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะนายเรือของเราออกเรือออกแพแล้วค่ะ
หนุ่มนะคะมีหนุ่มๆพาไปเนอะอู้เย็นจังเลยดูน้ำซึมเข้าตรงนี้เห็นไหม
เย็นชื่นใจ นี่ค่ะ
หนักไหมคะ
เด้อ
ไม่หนักครับ
ไม่หนักใช่ไหมโอ้ยหัวเด้อ
โอ้ยปากว่า ทำไมหน้าฝนน้ำก็แห้งอะ
เพราะว่ามันตกเป็นบางที่อะครับ
อ๋อตกเป็นบางที่
และช่วงไหนน้ำเยอะอะคะหรือว่าช่วงนี้แหละ
ช่วงเนี้ยครับ
ทุกที่เราจะล่องแบบคายักหรือว่าไปแบบล่องแก่งอะแต่อันเนี้ยเป็นแพไม้ไผ่
อืม นี่ไม่เคยล่องแบบแพไม้ไผ่เลย
ใช่หรอเนี้ยค่ะ
เอ๊ะดูเหมือนจะแอบติดให้ดูพี่เขาขีดไม่ขีด
อ่าดูเหมือนจะ รอดไม่รอด
ต้องลงไหมคะ
เดี๋ยวช่วยค่ะแป๊บนึงโอเคโอเค
โอเค
บอกได้เลยนะคะถ้าจะให้ช่วย
I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this, so it's never been better than the summer of two thousand two. Ooh.
อ่ะเป็นไงคะคุณหน่อย
สบายที่สุดคือการไม่ต้องพายเอง
ถูกต้อง
แต่อาจจะต้องมีบางช่วงดูทรงแล้วน่าจะต้องช่วยพี่เขาเข็น
ต้องช่วยพี่เขาหน่อยเออต้องช่วยไม่น่าจะพี่แล้วน่าจะน้อง
น่าจะรุ่นเดียวกัน
น่าจะน้อง
ยังไงนะคะใครที่ดูอยู่นะก็อย่าลืมมาล่องแพที่แม่วางนะคะน้องเขาจะได้แบบมีการได้ทำงานได้แบบพายเรือ
ใช่ รีบหาวันหยุดแล้วรีบจองมาเที่ยวเพราะช่วงนี้มันกำลังถูกทุกอย่างกำลังแบบกำลังจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะแต่แน่นอนว่าใครมาเที่ยวก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยป้องกันด้วยเนาะ
And you went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go on to go out with me,
ระหว่างทางคิดว่าจะไม่เจออะไรแล้วก็มาเจอน้องช้างนะคะมาอาบน้ำกันโย
สวัสดีค่ะลูก อุ้ยตัวน้อย
The top of both our lungs on the day we fell in love. On the day we fell in love. On the day we fell in love. On the day we
เอาเหน็บหูไว้ก็ได้ครับผม
อ่ะเหน็บหูไว้ก็ได้
มาคนละอัน
On the day we fell in love, love, love.
มาห เรามากินอาหารเย็นกันนะคะ หลังจากที่เราไปล่องแพกันมานะคะ เราก็ไม่ได้กินอาหารเย็นแบบอร่อยๆอย่างเดียวของเรานะ มีคนอร่อยด้วยค่ะนูนค่ะน้องช้างค่ะ
มีคนร่วมโต๊ะด้วย
เรามาทานอาหารเย็นกันดีกว่าแบบ วันนี้เล่นมาเหนื่อยๆเลยเป็นไงชอบเนาะ
ก็ต้องเติมพลังให้กับตัวเองนิดนึง
ที่นี่เขาก็มีเป็นร้านอาหารด้วยเนาะเป็นคาเฟ่มีร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถมาทานได้เนาะ
โซนร้านอาหาร ก็เหมือนอยู่ในบรรยากาศเหมือนปางช้างเล็กๆดูช้างกิน
ใช่แล้วตอนนี้คือฝนกำลังจะตกเหมือนฟ้าจะร้องนิดๆนะคะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าก็คืนนี้ฝนจะตกไหมถ้าฝนตกนะบอกเลยว่าเย็นสบายแน่นอน เดี๋ยวแบร์ขอตัวกินก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปพักผ่อนนะคะแล้วตื่นเช้ามาพรุ่งนี้รอดูเลยนะคะว่าจะมีหนุ่มๆมาปลุกแล้วหนุ่มๆอีกแล้ว
หนุ่มๆอีกแล้วรอดูว่าจะมีใครมาปลุกพวกเราสองคนได้ตื่นจากหลับไหลไหม
ใช่ ที่เรามาพักที่นี่เพราะอะไรเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้เช้านะคะ บอกได้เลยว่า สวยสวยนะ
แต่ตอนนี้หิว
งั้นก็กินก่อนนะคะ
กิน
ขอ enjoy eating กันนะจ๊ะสวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะงงอะสิทำไมแต่งตัวเต็มเหมือนจะไปงานกาล่า
เพราะว่าเราตื่นมานะคะ เราจะมี morning call นะคะ คือมีช้างมาหาเราถึงที่ห้องค่ะ จะเป็น feel แบบนี้นะคะ ถุงข้าวของช้างและก็ข้าวของฉันนะคะ ข้าวของแบร์เองนะคะ แล้วก็น้องช้างมาแล้วค่ะคุณนิดหน่อย
โอ้ไก่นำมาก่อนแล้วครับมาแล้ว Good morning ว้ายว้าว
สวยมาก อ่ะ เดี๋ยวพี่ตูนขอเวลาถ่ายรูปให้น้องๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเอารูปสวยๆมาฝากกันค่ะ
สิ่งใด คือความจริง เราต่างถูกทิ้งให้เป็นแค่เพียงตะกอนของเวลา อดีตถูกสายลมใดนั้นพัดมา เธอจะรู้ว่ามันไม่เคยมีอยู่
อ่ะเป็นยังไงคะคุณหน่อย
ก็เป็นการตื่นเช้าที่น่าตื่นเต้นอีกเช้าหนึ่ง
<coughs> ใช่เป็นการให้อาหารเช้าแบบใหม่อีกด้วย
สามารถให้อาหารช้างได้เลยจากหน้าต่างเออระเบียงห้องนอนของเราเนาะตอนนี้เราอยู่กับคุณยายสีเวยนะคะอายุหกสิบ
ใช่ พี่บอยห้องนี้นะคะอย่าลืมนะคะราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทบวกเตียงเสริมอีกสามร้อยบาทนะคะแต่เราต้องเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนาะเพื่อเป็นอาหารให้น้องช้างเนาะ
มาค่ะคุณยายมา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 ค่ะคุณยายโอ้
หน่อยให้
นี่ค่ะให้คุณยายเดี๋ยวคุณยายก็ต้องกินอีก <laughs> หมดแล้วค่ะคุณยายหมดแล้วค่ะ คุณยายแข็งแรงจังเลย
โอเค โอเคปะนอนได้แล้ว
บ๊ายบาย
เนาะจริงๆที่นี่แบบน่ารักมาก nice มากเลยเนาะ
พี่ๆทุกคนก็น่ารักมากด้วยเช่นกัน
การบริการเรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะคะคือเอาจริงๆนะคะตรงนี้แบร์อยากให้แบบว่าทุกคนลองมาเที่ยวดูเพราะว่าก่อนที่เราจะมาเนี่ยคุณอเล็กซานดราแพมอ่ะเขาคิดที่จะปิดกิจการที่นี่
เพราะว่าเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจต่างๆ นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ได้เข้ามาอย่างเงี้ยแล้วเขาต้องแบกรับภาระเยอะแต่เขาไม่ได้อยากปิดไงเพราะว่าช้างจะอยู่ยังไง
ใช่ คือไม่มีอะไรกินแล้วคนงานของเขาก็เป็นคนแบบว่าช่วยมาให้มีงานทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงโควิดอ่ะขาดรายได้ไม่มีนักท่องเที่ยวมาเขาก็ยังเลี้ยงดูช้างทุกตัวเหมือนเดิมแล้วก็ให้เงินเดือนทุกคนเหมือนเดิมนะคะก็ถือว่ามาโปรโมทให้เขาอ่ะอยากให้คนไทยอ่ะมาเที่ยวที่นี่กันบ้างเพราะว่าส่วนมากจะมีแต่ต่างชาติชวนเพื่อนๆนะมาเที่ยวกันที่
อืม อ่า อืม เดือนพี่ๆทุกคนเหมือนเดิม
The Chai Lai Orchid นะคะที่แม่วางจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองแล้วเพื่อนๆอ่ะจะชอบที่นี่เพราะว่าเมื่อคืนอ่ะแบร์แอบไปตรงบาร์มาใช่ไหมที่เขาเดินมาบอกว่ากินเหล้าปอกกออ๋อขอสองนี่
นี่
อืม
ไป welcome drink ให้กินคนละ
ก็จัดคนละนิดคนละหน่อยก็ได้คุยกับพี่เขา
ใช่แล้วบรรยากาศดีด้วยแล้วเมื่อคืนฝนตกนะฮะแบบเขียวชอุ่มมีหมอกด้วยนิดนึงนะฮะก็ถือว่าดีนะ
ก็เลย
อืม
สำหรับทริปนี้
ที่เนี่ยเราดูได้เลยว่าแบบเขาจะแบบเลี้ยงช้างในแบบที่ให้ช้างเป็นอยู่ในแบบธรรมชาติแล้วเราเป็นคนไปดูไม่ได้ไปรบกวนอะไรเขาหรือ่ว่าใช้งานเขาอ่ะแล้วเจ้าของเขาจะบอกเลยว่าแบบสัตว์ที่นี่ทุกตัวตรงเนี้ยคือบ้านของเขาเป็นบ้านของสัตว์ทุกชนิดไม่ใช่แค่ช้างเขาจะแบบพูดอย่างนั้นตลอด
ธรรมชาติ ใช เออ ใช่
อันเนี้ยชอบจริงตรงที่แบบเหมือนว่าเขาเลี้ยงช้างให้แบบว่านักท่องเที่ยวได้ชม แ
ใ
อืม
ต่ว่าไม่มีแบบว่าให้มาขี่ช้างดูป่าหรือว่าแบบป้อนอาหารช้างไปเดินกับช้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ชอบตรงนี้มาก
ช่ อยากให้ทุกคนลองมานะคะส่วนทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามรายการหนีเที่ยว
มี
Channel Sneak Out หนีเที่ยวนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะคะคลิปนี้เดี๋ยวแบร์ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย